แม่ รู้ไหมว่าฉันกลับมาบ้านครั้งเนี้ยฉันลำบากขนาดไหนถ้าแม่ไม่ป่วยนะฉันจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลย แล้วอย่างหนึ่งลูกค้ายกเลิกนัดสำคัญของฉันไป ทำให้ฉันพลาดคอมมิชชั่นไปเนี่ยทำไมอย่างนั้นนะฉันอยู่ได้เป็นหลายเดือนเลยนะ
แล้วใครโทรบอกช็อปแล้วลูกว่าแม่ไม่สบายล่ะ
จะใครล่ะก็นางฟิล์มเนี่ย โทรมาบอกว่าแม่ป่วยให้กลับมาดูใจหน่อย <laughs> ว่าแต่เขียนพินัยกรรมไว้แล้วหรือยัง
ใช่แม่ พินัยกรรมอ่ะแม่เขียนหรือยัง อยู่ไหนฉันขอดูหน่อย
พี่ช็อป พี่ฟุก ฟิล์มอะได้ยินพวกพี่พูดแต่เข้าบ้านแล้วนะ พูดแต่เรื่องพินัยกรรมพินัยกรรม แม่ป่วยอยู่เนี่ย พวกพี่เคยถามแม่บ้างไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ยายฟิล์มหุบปากไปเลยนะ แกไม่อยากได้มรดกอ่ะก็ดีฉันกับฟุกอ่ะจะได้แบ่งสมบัติกันแค่สองคน
พวกพี่ก็เห็นว่าตอนนี้แม่ไม่สบาย แล้วทำไมพี่อ่ะถึงมาพูดให้แม่ไม่สบายใจอีกล่ะ
เอานะไม่ต้องเถียงกันไหนๆฟุกกับช็อปก็กลับมาแล้วอะวันนี้กินกับข้าวฝีมือแม่นะจ๊ะไม่ได้กินตั้งนานแล้วนี่
ดีจังเลยค่ะแม่ หนูคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่ที่สุดเลยค่ะ
กับข้าวฝีมือแม่เหรอ กินกันมาตั้งแต่เด็กโคตรจะน่าเบื่อเลย ฟุกพี่ว่าเราไปหาโอมากาเสะกินกันดีกว่าวะ
ใช่พี่ กลับมาทำงานเหนื่อยๆทั้งเหนื่อยทั้งหิว ไม่กินหรอกกับข้าวที่บ้านอ่ะ
ไปก็เดี๋ยวฟุก
มาแล้วจ้ะ กับข้าวของโปรดฟิล์มไงจ๊ะ
ผัดกะหล่ำน่ากินจังเลยค่ะแม่
จ้ะ
แม่จะทำอะไรเหรอคะ
แม่จะตักกับข้าวแบ่งไว้ให้พี่ๆเขาว่าจ้ะเผื่อเขาเปลี่ยนใจอยากกินฝีมือแม่ไง
แม่จะตักแบ่งให้พี่ๆเขาทำไมคะ พี่เขาก็บอกอยู่ว่าเขาอะเบื่อกับข้าวฝีมือแม่ พี่เขาสองคนอะคงอิ่มมาจากข้างนอกแล้วนะคะแม่
ก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาหิวเขาก็คงอยากจะกินฝีมือแม่นั่นแหละจ้ะ
แม่ก็รักแต่พี่ฟุกกับพี่ช็อป แล้วแม่เคยถามพวกพี่เขาไหมคะ ว่าเขาอะรักแม่ไหม
กินข้าวกันเถอะจ้ะ
กินค่ะแม่ แม่กินเยอะๆนะคะ
จ้า นี่เต้าหู้ไข่ของโปรดฟิล์มนี่แม่ยังจำได้อยู่เลย
อืม
กินเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่รู้ไหม ว่าแม่ทำให้ฉันเสียเวลาทำเป็นเล่นตัวไม่ยอมเปิดพินัยกรรมสักทีเสียเวลาชะมัด
แม่คะ แม่คะ ตื่นมากินโจ๊กร้อนๆก่อนค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูป้อนนะคะแม่
จ้ะ ฟิล์ม หนูลางานโรงงานมาหลายวันแบบเนี้ย ไม่กลัวจะมีปัญหากับที่บริษัทเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ชีวิตแม่สำคัญที่สุด ถ้าหนูโดนไล่ออกหนูก็แค่หางานใหม่ค่ะ แต่แม่หนูมีคนเดียวนะคะแม่ กินโจ๊กก่อนค่ะแม่เดี๋ยวหนูเช็ดตัวให้
ขอบใจนะลูก
นะคะแม่
แม่อิ่มแล้วจ้ะลูก
เดี๋ยวหนูเช็ดตัวให้นะคะ
วันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วแม่มีเรื่องจะบอกลูกๆนะจ๊ะ แม่คิดว่าแม่คงจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เป็นวันที่แม่จะเปิดพินัยกรรมให้นะจ๊ะ เชิญคุณทนายค่ะ
งั้นผมขออนุญาตอ่านพินัยกรรมให้ทุกท่าน ข้าพเจ้าแม่ยุขอเขียนพินัยกรรมและยืนยันว่าการเขียนพินัยกรรมในครั้งนี้เขียนด้วยสติสัมปชัญญะที่ดี และเป็นการเต็มใจที่จะมอบมรดกดังต่อไปนี้ให้ลูกแต่ละคน ที่ดินบนถนนพระรามเก้า ห้าไร่ขอยกให้ ฟิล์ม บ้านเช่าสิบหลังบนถนนสุขุมวิทขอยกให้ ฟิล์ม
เฮ้ย ไม่เป็นไรฟุก มันได้ไปสองรายการแล้ว ต่อไปเป็นของเราชัวร์ ยังมีบ้านพร้อมที่ดินอยู่ที่เชียงใหม่ติดสนามบินด้วยนะเว้ย
โหแน่นอน
งั้นผมขอพูดต่อเลยนะครับ ที่ดินเชียงใหม่และบ้านหลังนี้ขอยกให้ ฟิล์มครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โถ่เอ้ย ดูมันดิ เอาไปหมดเลยวะ
ขอบคุณนะคะแม่
แม่ นี่มันอะไรกันอะ โคตรจะไม่ยุติธรรมเลยนะ ทำไมไอ้ฟิล์มมันมีดีอะไรนักหนาแม่ถึงยกให้มันหมดอะแล้วพวกฉันสองคนไม่ใช่ลูกแม่เหรอ ฉันถามแม่จริงๆเหอะยังเห็นพวกฉันสองคนเป็นลูกอยู่ปะวะฮะ
ช็อปแล้วช็อปกับฟุกอะเห็นแม่เป็นแม่หรือเปล่าล่ะทำไมแม่ถึงไม่ยกมรดกให้ เธอสองคนน่ะได้มรดกไปแล้วไง
มรดกบ้าบออะไรกันแม่ ทุกคนก็ได้ยินอยู่ว่าไอ้ทนายคนเนี้ยไม่ได้เอ่ยชื่อฉันกับฟุกเลยสักคำหนึ่ง
ถึงมันจะไม่มีชื่อนะ แต่พวกเธอสองคนก็ได้มรดกไปแล้วจริงๆทรัพย์สินเงินทองที่อยู่บนห้องนอนแม่เธอสองคนเอาไปไม่ใช่เหรอ
พูดบ้าอะไรแม่มีหลักฐานเหรอ
มีสิครับผมได้หลักฐานทั้งหมดแล้วจากกล้องวงจรปิด ว่าพวกคุณทั้งสองคนแอบยักยอกทรัพย์ของคุณแม่คุณไป
โอ้โห ทองนั้นเลย
วะ ให้รู้
ว่าแล้ว เป็นจริงอย่างที่คิดด้วย
นี่แม่ผมก็เห็นฟิล์มมันเดินเข้าไปในห้องแม่เหมือนกันอ่ะแล้วทำไมมันถึงได้มรดกอ่ะ
ยอมรับความจริงซะเถอะ แล้วที่แม่ไม่ห่วงฟุกกับช็อปรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร ช็อปเป็นถึงผู้จัดการโรงงาน ฟุกก็เป็นถึงวิศวกรใหญ่ แม่เชื่อว่าลูกชายแม่ทั้งสองคนน่ะเอาตัวรอดได้
แม่ ผมขอโทษ
ผมขอโทษนะครับแม่
ตอนเนี้ยพวกเราสองคนรู้แล้ว ว่าชีวิตแม่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดขอโทษนะแม่
ผมละอายใจมากเลยครับแม่ ต่อไปนี้ ผมจะออกจากงานแล้วมาดูแลแม่เองนะครับ
ใช่แม่ เราสองคนอ่ะจะลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่อีกแรงนึง
ผมมีความจริงจะบอกครับ พินัยกรรมที่ผมอ่านไปเมื่อกี้คือของปลอม พินัยกรรมที่แท้จริงก็คือ ที่ดินบนถนนพระรามเก้าห้าไร่ยกให้ฟุก บ้านเช่าสิบหลัง บนถนนสุขุมวิทยกให้ฟิล์ม และสุดท้าย บ้านหลังนี้ที่ดินเชียงใหม่ยกให้ช็อป
ได้เว้ย
ได้แล้วว่ะ แม่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับแม่
ขอบคุณมากนะแม่
ขอบคุณจริงๆครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักนะจ๊ะ
นี่มันเสื้อผ้าบ้าบออะไร ฉันอุตส่าห์มาอุดหนุน แต่ดูสิ ได้เสื้อห่วยๆแบบเนี้ยตะเข็บปิชายก็ลุย ฉันถามตรงๆนะ ใช้มือหรือใช้ตีนเย็บกันแน่
คุณลูกค้าคะ ตอนที่คุณลูกค้าซื้อไป คุณลูกค้าก็ลองใส่แล้วนี่คะ ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรเลยนะคะ
ใช่ ตอนลองมันไม่มีอะไร แต่พอเอากลับไปดูที่บ้านนี่สิ ได้แหกตาดูบ้างไหมนี่โง่หรือปะถามซ้ำไปซ้ำมาอยู่ได้อะ ไม่น่าแหละถึงได้เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกแบบเนี้ย เอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
งั้นรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ก็แค่เนี้ย ใครเชิญให้มานั่งตรงนี้
ฉันมารอคุณนั่นแหละค่ะคุณไอซ์ ตัวเลขคำสั่งซื้อของคุณผิด คุณไอซ์ช่วยแก้ให้หน่อยนะคะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ฉันเป็นหัวหน้าแกนะ
แบบนี้มันมากไปแล้วนะคะ
ไม่แก้ ยังไงฉันก็ไม่แก้ ถ้าอยากแก้ แกก็ทำเองสิ ตัวเลขมันก็สลับกันแค่นิดเดียวเองนะ
แค่นิดเดียวเหรอคะ จากล้านสองเป็นสองล้านหนึ่งสลับกันแบบนี้มันก็เสียหายกันหมดสิคะ
ไม่แก้ ยังไงฉันก็ไม่แก้ อีขนมปัง
อยู่ที่ทำงานอ่ะ แกอาจจะเป็นหัวหน้าฉันนะ แต่อยู่บ้านอ่ะ แกมันก็แค่อีลูกเมียน้อยพ่อฉันอะ
แล้วยังไง อยู่ที่ทำงาน อายุงานแกก็มากกว่าฉัน แต่ทำไมฉันถึงได้เป็นหัวหน้าแกล่ะ ก็เพราะว่าแกมันโง่ไง อะ ช็อกเหรอ นี่แกอย่าเพิ่งช็อกไปหน่อยเลย แกยังมีเรื่องโง่ๆที่ต้องทำอีกเยอะ สมควรแล้ว ที่ฉันจะด่าแกว่าอีขนมปังหน้าโง่อะ อะไร
อีลูกเมียน้อย
ช็อป กลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมกลับดึกจังเลยอ่ะ
เออไอ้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 ว่า
อะไร
ไอ ยืนดีๆก่อนเถอะ นี่ไอไปปาร์ตี้มาอีกแล้วเหรอ
ก็ ไอบอกช็อปแล้วไงว่าวันเนี้ยไอไป hang out กับเพื่อนมา
ถ้าอย่างนั้นชอบว่า ไอไปอาบน้ำก่อนเถอะ อืมเพราะว่ากลิ่นตัวไอนี่เหมือนละมุดเลยอ่ะ
อะไรอะช็อปก็บอกแล้วไงว่าไปปาร์ตี้มันก็ต้องมีบ้างดี
โอ้โอ้โอ้ ไปอาบน้ำกันเถอะนะเดี๋ยวช็อปเปิดอ่างทำน้ำอุ่นรอไว้ให้ ถ้ายังไม่ไปเนี่ยช็อปไปถอดเสื้อให้เลยนะ
ไปกันเถอะค่ะไปอาบน้ำกันเถอะ โตไวๆนะหนู
ไรเดอร์มาส่งแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ไอ้ ช็อปบอกกี่รอบแล้วอะว่าจะใช้มือหยิบจับอาหารเข้าปากอะให้ล้างมือก่อน
ไม่เห็นเป็นไรเลยช็อปมันก็กินได้นี่ช็อปกินไหมอ่ะอ่ะกินเร็วๆมัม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 
มัน
กินดี
สกปรกนะไอ้
พออาปาก
พอเลยเดี๋ยวพี่จะไปเข้าเวรแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน คืนนี้ไม่ต้องรอไอ้นะไอจะไป hang out กับเพื่อนนิดหน่อยอ่ะ
อืม
กินไหม
พี่ไปละ
เอาไม่กินหน่อยเหรอ ไม่กินได้อยู่นี่
จากการวินิจฉัยเบื้องต้น หมอยังสรุปได้ไม่แน่ชัดนะครับคิดว่าจะต้องตรวจกันอีกทีนึง ยังไง คุณเปิดสะดวกมาอีกทีพรุ่งนี้ไหมครับเดี๋ยวหมอนัดคิวให้ ยังไงพรุ่งนี้หมอจะลงคิวนัดให้นะครับ พยาบาล
ท็อป ไอโทรไปทำไมไม่รับสายโทรไปกี่สายกี่สายช็อปก็ไม่รับไอเลยนี่ ช็อปแอบไปนัวเนียกับคนไข้อยู่ใช่ไหมใช่ไหม ถึงกับเป็นใบ้เลยเหรอ พูดไม่ออกเลยเหรอ ช็อปตอบไอมาสิว่าช็อปมีเมียน้อยอ่ะใช่ไหมช็อปทำไมช็อปทำกับไอแบบนี้อ่ะฮะช็อป พูดออกมาสิ
ไอ้
อะไร
ชอบทำงานอ่ะชอบก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ แทนที่ไอจะถามว่าชอบกินข้าวหรือยังชอบเหนื่อยไหม ทำไมไอมาต่อว่าชอบแบบนี้อ่ะ
ช็อปชอบอย่าเอางานมาอ้างนะ
ชอบเหนื่อยอ่ะชอบไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิช็อป ช็อปกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะช็อปช็อป ช็อป
ไอ้ ไอ้ครับตื่นเถอะ ไอ้ ไอ้
โอ๊ยอะไรเนี่ยช็อปปลุกทำไมเนี่ยคนจะนอน
นี่ไอ้ เมื่อไหร่คุณจะโตสักทีเนี่ย บางวันกลับบ้านดึกบางวันกลับบ้านเช้าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะ
นี่ท็อปฉันเบื่อมากเลยนะเบื่อที่คุณต้องเป็นผู้ชายอนามัยแบบเนี้ยฉันทนมามากพอแล้วนะตอนนี้ฉันไม่อยากทนแล้วจะกินข้าวก็ต้องล้างมือจะนอนก็ต้องอาบน้ำนี่ทำไมคุณเป็นผู้ชายห่วยขนาดเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
ไอ้ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะผมแค่มาปลุกคุณดีๆเอง
มากเกินไปอะไรอะช็อป มันมากเกินไปอะไร คุณเป็นแค่ผัวมีสิทธิ์อะไรมาครอบงำฉัน อย่าเอากะลาของตัวเองมาครอบงำคนอื่น ฉันเป็นคนนะไม่ใช่แม่พันธุ์ของคุณ คุณเลิกดักดานได้แล้วช็อป
ไอ้ นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนหยาบคายแบบเนี้ย
ไม่คิดอะไรฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มาตั้งนานละมีแต่คุณนั่นแหละที่เห็นฉันเป็นนางฟ้านางสวรรค์น่ะตื่นได้แล้วไอ้โง่
นี่
อะไร ตบมาดิแน่จริงก็ตบมา
ผมไม่เอามือของผมไปทำร้ายร่างกายคนแบบคุณหรอกเอาเวลาของผมไปช่วยชีวิตคนที่ต้องการผมดีกว่า และใช่ ผมมันโง่เอง ที่มองคุณพลาดไป
เออ ออกไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมานะ ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกไอ้ผัวเฮงซวย เฮ้ย นี่ ใครใช้ให้แกมานั่งตรงนี้นี่มันเก้าอี้ของฉัน
ฉันไล่แกออก
ไล่ออกนี่แกหมายความว่ายังไง ฉันเป็นหัวหน้าแกนะแกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
ก็ตั้งแต่วันนี้ฉันจะขึ้นมาเป็นผู้บริหารแทนแกไง
ขึ้นมาเป็นผู้บริหารแกพูดแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง
ก็แกยักยอกเงินบริษัท วันๆไม่ทำการทำงานเอาแต่เมาหัวราน้ำเลี้ยงคนอื่นเขาไปทั่วทำหน้าใหญ่ใจโต
แกจะเอาคืนฉันเหรอใช่ไหม
ฉันไม่ได้จะเอาคืนแก เพราะว่าแกทำตัวเองทั้งนั้นและตั้งแต่วันนี้ อย่าเที่ยวไปบอกใครนะ ว่าเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันกับฉันอะ ฉันอายคน ฉันขอตัดญาติกับแกเลยแล้วกัน
ให้โอกาสฉันได้ไหมอะยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะ นี่ ถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอ
แค่นี้ฉันก็ปราณีกันแล้วนะที่ไม่แจ้งความอะ ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วอีไอออกไป
เฮ้ย ไอ้ ไอ้จริงๆด้วย
ช็อป ชอบจริงๆด้วยอะ ช็อปรู้ไหมว่าไอคิดถึงช็อปมากเลยนะ ไอขอโอกาสได้ไหมโอกาสที่เราจะกลับมาคบกันนะช็อป ไอสำนึกผิดไปแล้วช็อป ไอสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะช็อปเรากลับมาคบกันนะช็อปขอร้องล่ะนะ
ไอ้ ช็อปให้อภัยไอนะ
จริงเหรอช็อป
แต่ว่า เราต่างคนต่างอยู่เถอะ ต่างคนต่างนิสัย คำว่าสันดานอ่ะมันแก้ยาก ผมกลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบเดิมขึ้นอีก แล้วอย่างหนึ่ง เราอยู่ด้วยกันในฐานะเพื่อนดีกว่านะ ตอนเนี้ย คุณคงรู้แล้วสินะ ว่าได้เสียคนดีๆในชีวิตไปอ่ะ